ไปค่ะ มาคำถามนี้
สีหน้านี้คำถามนี้ต้องสนุกแน่ๆเลย
<laughs> คือเราไม่อยากจะพูดเลยแต่เราก็อยากรู้ค่ะว่าการฝังมุกเข้าไปในอวัยวะเพศชายเนี่ยมันทำให้อะไรอะคะ
นั่นสิครับทำให้อะไร
แล้วประวัติมันมาจากไหนใครเป็นคนริเริ่มและสร้างมันขึ้นมาเนี่ย
คือเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่นะมันเป็นเรื่องที่อยู่คู่กับประเทศเรามายาวนานแล้วเหมือนกันต้องย้อนกลับไปในอดีตก่อนเขาทำกันในคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์สูงๆแบบอยากเดินไปไหนมาไหนเอ้ยเขาจะรู้ได้ไงว่าเรายศถาบรรดาศักดิ์สูงๆเนี่ย
เออ อ่ะ
สมัยก่อนเขาก็เลยเอาทองคำเนี่ยไปทำให้เป็นลูกบอลเล็กๆแล้วก็อาจจะใส่ทรายใส่อะไรเข้าไปเนี่ยให้มันกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งหน่อยอย่างเงี้ย
โอ้ อืม อ๋อ
แล้วทีนี้ก็ไปกรีดตรงอวัยวะเพศชายเอาไอ้ลูกบอลที่มันกุ้งกิ้งเนี่ยยัดลงไป
อืม อ๋อ
เวลาเดินไปไหนมาไหนก็จะแบบกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเอ้ยกระเจียวมีเสียง <laughs> อย่างเงี้ยก็จะไอ้นี่ไม่ธรรมดาอะไรเงี้ย
อ๋อ เออ อ๋อโอเค
นั่นแหละ
เดินมาก็คือมีเสียงมาเลยแต่ไกลให้รู้ว่าเฮ้ยนี่
ใช่ใช่ใช่
เรารวยนะเนี่ยอ่า
เอ้ยรถไอติมมาแล้ว <laughs> คือจริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้มีผลในการเพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มศักยภาพหรือว่าความสุขความสามารถในการมีเซ็กเลยนะไม่เกี่ยวกันเลย
มัน แล้วมันเพิ่มความรู้สึกของผู้หญิงไหมคะ
ไม่เกี่ยวครับอาจจะเจ็บซะด้วยซ้ำนะครับความเชื่ออย่างเงี้ยไม่รู้มันมายังไงกลายเป็นว่ามันก็ทำกันมากขึ้นมันเริ่มมาจากที่แบบในเรือนจำในคุกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไปหาไอ้พวกที่เป็นลูกแก้วนะครับเหมือนอย่างพวกโคโลนพวกพิมเสนเอามาฝนให้มันกลม
อ่ะ เออ อ๋อ อืม อ่า
อาจจะรีก็ได้อาจจะแบนก็ได้นะครับหลังจากนั้นก็ใช้วัตถุคมๆอาจจะเป็นช้อนมารับให้คมหรือว่ามีดอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่า
จิ้มลงไปที่อวัยวะเพศชายแล้วก็ไอ้พวกเนี้ยยัดลงไปนะครับก็ถลาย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 ให้มันไปอยู่ในตำแหน่งที่ต้องการ
เขาเย็บกันยังไงอะคะ
เขาไม่มีเย็บหรอกครับเพราะฉะนั้นเขาต้องรอให้แผลมันหายเองเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ยทำเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อแล้วก็จะเน่า
อ๋อเหรอ อื
เนี่ยน่ากลัวเลยแต่ปัจจุบันนี้ก็มีหมอหรือว่ามีคลินิกที่รับทำพวกนี้อยู่นะแต่นั้นก็เราก็จะ
ม อ่า
safe หน่อยไงจะปลอดภัยหน่อยเพราะเขาจะดูแลเรื่องของการติดเชื้อเรื่องของการผ่าตัดได้อย่างดี
เออปลอดภัย เออแล้วความสะอาดด้วยอะเนาะมันก็สำคัญ
นะฮะ ใช่ ก็จริงๆแล้วนอกจากฝังมุกแล้วเนี่ยไอ้พวกผ่าเบนซ์ยกโฟกทำดอกอะไรเงี้ยก็เหมือนกันนะ
ผ่าเบนซ์เหรอคะ
ใช่ผ่าเบนซ์
เฮ้ย
เพิ่งเคยได้ยินเลยสิ
เอออ่า
คือผ่าเบนซ์เนี่ยก็คือไปผ่าหนังหุ้มปลายให้เป็นแฉกนะครับ
อ๋อโอเคผ่าหนังหุ้มปลายนะไม่ได้ผ่าน้องกระจูตรงหัวเนาะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เพราะเวลามันแข็งตัวปุ๊บมันก็จะแบบ
บานออก
บานออก
ดูมุ้งมิ้ง
เหมือนไดโนเสาร์ <laughs> ไดโนเสาร์ที่มีแผงคอนะครับคืออยากจะบอกว่าถ้าสมมุติว่าเรามั่นใจในเซ็กเราใน performance เราอะไม่ต้องไปฟังหรอกครับมันไม่ช่วยผู้หญิงเขาเจ็บเปล่าๆคือผู้หญิงอะไม่ได้
เออ อ่า เออ
happy นะกับการที่เห็นของผู้ชายเอ้ยฝังมุกเอ้ยผ่าเบนยกโฟกมีดอกอะไรเงี้ยมันเจ็บครับมันเจ็บ
อืม เอยเออ เออเออ สำหรับใครที่มีข้อสงสัยในเรื่องเพศสัมพันธ์หรือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์
สามารถที่จะคอมเมนต์เอาไว้ภายใต้คลิปนี้นะครับหรือว่าถามคำถามเข้ามาทาง inbox นะครับแล้วหมอก็จะเลือกคำถามไปตอบในคลิปถัดๆไปครับผม